สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวทิชาดาจันทสุภาเลขที่สิบหกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณชลายะนาเลขที่สิบเอ็ดค่ะ
กับผมนายชินายธานีเลขที่แปดครับ
ผมนายรพีพัฒน์ กองเกตุ เลขที่สามครับ
ครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมาทำการจักสานกระติกใส่ข้าวครับ
เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูลุงสานกระติกข้าวกันไปกันเลย
สวัสดีเจ้าลุงลุงจื่ออะหยังเจ้าแนะนำตัวก่อนได้ก่อ
ลุงจื้อลุงเปลี่ยนหานจริงลูก
ลุงคะความเป็นมาของการสานกระติกข้าว
ความเป็นมาของการสานกระติบข้าว ความจริงนี่ต้นตำรับมันอยู่ภาคอีสานพุ่นสานกระติบข้าวจื้อกระติบข้าวนี่ตั้งเหนือห้องกองข้าว ทีนี้มันก็สืบสืบสืบกันมา มาเห็นผลประโยชน์มันก็คือว่า บัดเดียวนี่เขาใจกระติกน้ำกระติกน้ำมันเป็นพลาสติกเขาก็กลัวมันเป็นพิษเป็นภัยเพราะว่าหู้เท่าบ่ถึงการเขาบ่ได้วิจัยของเก่าของใหม่เอามาใส่ข้าวกินก็เข้ากับห้อนนี่แน่ที่เปิ้นเป็นไรตายกันต่างประเทศหยับๆกันย้อนเอาต่อเอ็กซ์ลอนไปนึ่งข้าวกินนั่นนะลูก ที่เขาถึงมาสานกระติบข้าวนี่ไว้ใจใส่ข้าวนึ่ง
แล้วจะอี้ใจเวลานานก็เจ้าตีต้องยากกระติกแต่ละอัน ใจวัสดุอะหยังพ่อง
วัสดุมันก็เขาก็ <coughs> ไปหาไม้บงมาไม้บงเขาเป็นไม้บงปลาไม้บงปลามันจะเหนียวมันจะนุ่ม มันจะบ่ฮักมันจะบ่พลอย อู้ถึงว่าใจเวลาเหมือนกอนี่แก่นไหนก็สองวัน เกิงไหนก็สองวัน เนี่ย มันจะมีสองอันเขาบวกกันนะ อันตีแรกแล้วก็มีเดี๋ยวก็เอามาพอ อันนี้ก็เพิ่มสารอยู่
เจ้า แล้วจะอี้ลุงยะมาเมินละกะยะมาเป็นกี่ปีละ
โอ้อันนี้ กำลังทำมาเนี่ยปีนี้นี่ลูกมาศึกษาบ่มี <coughs> ครูบ่มีอาจารย์อย่างมาสอนสักอย่าง มาพอเอาในโทรศัพท์พอใน YouTube เปิ่นสารแล้วก็มาฝึกเอาโอ้มันเด็กอนุบาลน่ะสารเตสารเตสารเต ผิดผิดถูกถูกถอยเป็นหลายรอบแล้ว ก็คิดถึงว่าคนใหญ่แล้วเขาจะถอยกลางคันเนื้อก็อายเปิ้น ต้องเนี่ยเอาจุดแล้วเนี่ยลูก อู้ถึงว่าได้ขายก็นี่มันมัน ยังหับปากบ่ได้แต่เขาไปซื้อของเปิ้นมาใจตลอดเลย ซื้อของเปิ้นมาก็แกนสองร้อยร้อยห้าสิบเนี่ย เขาก็เลยถึงตั้งใจสารเขาอย่าสารแรกๆนี่เขาก็สารไว้ใจก่อนแต่ในอนาคตก็บ่แน่ ถ้ามันดีมันงามมันขึ้นมาก็อย่าขายได้เนี่ย
แล้วจะอี้ถ้าแบบ ถ้าเราจะเอาไปขายนี่เราขายแก่นตัวใดเจ้า
เดี๋ยวนี้ก็แกนร้อยห้าสิบนี่ได้ขายอยู่
ต่อแก่นเนี่ยนะ
ต่อแกนเนี่ย
แล้วถ้ามันคนละขนาดนี่ละเจ้า ถ้าขนาดน้อยอะจะได้
อ๋อขนาดน้อยมันก็ถูกลงตามนั่น แต่ราคาเต้าที่เขาไปซื้อของเปิ้นนะเออเนี่ย
ประมาณร้อยกว่าๆเองเนาะ เจ้า
ใหญ่ๆก็สองร้อยสองร้อยห้าสิบก็มี
นี่คือวิธีเริ่มต้นการทำนะครับ เราก็จะเริ่มจากการปูฐานนะครับ
เมื่อเราสานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นกระติกข้าวแบบนี้นะคะ ไว้ใส่ข้าวเหนียวค่ะทุกคน กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ นี่